สุภโชคเผยจากใจ อยากลงสนามช่วยซัปโปโรมากกว่านี้ แฟนบอลปรบมือ เชื่อว่ามิช่าเห็นแล้ว ขณะที่ญี่ปุ่นชี้ชัดชนาธิปยังมีอนาคตกับฟรอนตาเล่แน่นอน สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาของรายการในวันนี้ ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีกันก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่มีปัญหาทางด้านสายตานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตาไม่สู้แสง ตาพร่ามัวมองไม่ชัด ต้อลม ต้อกระจก ต้อเนื้อ ต้อหิน จอภาพประสาทตาเสื่อม หรือคนที่เล่นโทรศัพท์มือถือ แล้วก็อยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆเนี่ยสายตาอาจจะมีการล้าได้นะครับ อาหารเสริมดีสตาร์ช่วยได้นะครับ สามารถรับประทานได้ทุกวัน วันละ 2 แคปซูลก่อนนอนหรือเวลาที่สะดวกนะครับ โปรโมชั่นตลอดเดือนกันยายนซื้อ 1 กล่อง 600 บาท ซื้อ 2 กล่องราคา 1,200 บาท แถมฟรี 1 กล่อง โปรโมชั่นพิเศษซื้อ 4 กล่องในราคา 2,400 บาท แถมฟรีดีสตาร์2กล่อง และแถมฟรีอาหารเสริมเคลุกดีสำหรับสุภาพบุรุษ ฟรี 1 กระปุกบรรจุ 25 แคปซูลมูลค่า 650 บาทฟรีนะครับ โปรโมชั่นตั้งแต่วันนี้นะครับ แล้วก็สั่งซื้อที่ call center เพชรอดิศรนะครับ เบอร์โทร 0894181818 หรือทาง LINE @pas18 รวมไปถึงนะครับ ใครที่ชอบทานของที่มีประโยชน์และสะดวกแถมอร่อย อันนี้เลยครับ ตอบโจทย์อย่างมาก เกรนเน่กาโนล่าบาพัทที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้น ประโยชน์มากขึ้น มีโปรตีนเพิ่ม 5 กรัม 70 แคลเท่านั้นนะครับ มี 2 รสชาติให้เลือกทานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพจัดเต็มทั้งประโยชน์และ choc chip เต็มๆ และรส cookie and cream รสนี้บอกเลยหอมอร่อย white choc สุดโดนนะครับ ในราคาเพียงแค่ 12 บาทเท่านั้น ต้องรีบไปหาซื้อกินแล้วที่ 7-Eleven ทุกสาขานะครับ นอกจากนี้พิเศษสุดๆนะครับ ยังมีของพรีเมียมคอลเลกชันใหม่ เป็นหมอนรองคอพี่กล้อง และแก้วน้องสุดคิ้ว รับฟรีไปเลยนะครับ เพียงซื้อสินค้าเกรนเน่ครบ 300 บาท สามารถรวมใบเสร็จ 7-Eleven ออนไลน์หรือ7 Delivery มาแลกได้ทางเพจเกรนเน่เลยนะครับ อุดหนุนกันได้ ช่วงนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยครับ ในคลิปนี้นะครับมาจัดหนักจัดเต็มความเคลื่อนไหวของนักเตะไทยที่ไปค้าแข้งในฟุตบอลเจลีกกันหน่อยนะครับ ในช่วงแรกผมขอไปพูดถึงเรื่องราวของน้องเช็คสุภโชคสารชาติกันหน่อยนะครับ แนวรุกทีมชาติไทยของสโมสรฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับที่ช่วงหลังนี้ได้รับคำชมจากแฟนบอลซัปโปโรเป็นอย่างมากนะครับที่ลงสนามในฐานะตัวสำรองไป 5 นัด 53 นาทีเนี่ยทำแอสซิสต์ในเจลีกได้ถึง 3 ลูก ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ และตอนนี้เนี่ยสุภโชคสารชาติอย่างที่ผมบอกนะครับก้าวไปอยู่ใน squad ทีมชุดหลักของซัปโปโรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จะมีชื่อแทบจะทุกเกมแน่นอน แต่อยู่ที่ว่าจะได้ลงสนาม กี่นาทีเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของทีมณเวลานั้นรวมไปถึงอยู่ที่มิชาเมโลเปโตวิชเฮดโค้ชของซัปโปโรด้วยนะครับเดี๋ยวสุภโชคเนี่ยหลังจบเกมที่ซัปโปโรบุกไปเยือนโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเนี่ยเขาจะกลับมาช่วยทีมชาติไทยลงเล่นศึกฟุตบอลคิงคัพในช่วงฟีฟ่าเดย์นะครับสุภโชคนี่เขาได้เผยถึงมารับใช้ทีมชาติไทยในช่วงฟีฟ่าเดย์ได้อย่างน่าสนใจนะครับเขาบอกว่าเป็นเกียรติมากที่ได้รับเลือกให้ติดทีมชาติไทยเขาบอกเลยนะครับจะต้องการใช้สิ่งที่เขาเรียนรู้จากสโมสรคอนซาโดเล่ซัปโปโรเพื่อพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์ก็ขอแฟนบอลญี่ปุ่นแฟนบอลชาวไทยร่วมสนับสนุนเขาด้วยนะครับเป็นสิ่งที่แฟนบอลชาวไทยน่าติดตามอย่างมากสุภโชคเวอร์ชั่นเจลีกเวลากลับมาช่วยทีมชาติไทยเขาจะช่วยทีมได้เยอะแค่ไหนและเขาจะสามารถมีฝีเท้าที่พัฒนาขึ้นได้มากแค่ไหนเป็นเรื่องที่น่าติดตามผมเชื่อว่าอย่างน้อยสุภโชคกลับมาเล่นกับทีมชาติไทยหนเนี่ยพัฒนาขึ้นเยอะแน่นอนนะครับทั้งเรื่องของสปีดฟุตบอลทั้งเรื่องของทักษะความสามารถอยากจะเห็นสุภโชคในสีเสื้อทีมชาติไทยแล้วนะครับขณะที่ทางฝั่งของคอนซาโดเล่ซัปโปโรเจลีกสุดสัปดาห์นี้อย่างที่ทราบนะครับบุกไปเยือนโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเป็นเกมสำคัญจริงๆนะครับจะแข่งในวันที่ 18 กันยายนวันอาทิตย์ที่นิสสันสเตเดียมเวลาเที่ยงตรงนะครับถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook แล้วก็ YouTube สยามสปอร์ตนะครับสุภโชคบอกเลยว่าเขาตื่นเต้นกับเกมเกมนี้อย่างมากนะครับเพราะว่ามารินอสเป็นทีมใหญ่เป็นทีมระดับแชมป์เจลีกแล้วการที่ซัปโปโรไปเยือนเขาคาดหวังที่ทีมจะมีแต้มกลับมาฝากแฟนบอลนะครับสุภโชคเนี่ยได้เผยถึงเรื่องราวต่างๆของการมาเล่นฟุตบอลเจลีกนะครับเขาบอกว่าเขามีความสุขมากที่ได้มาค้าแข้งฟุตบอลเจลีกนะครับฟุตบอลที่นี่พัฒนามากๆและทำให้ตัวเขาเองเนี่ยพัฒนาไปไกลเลย ส่วนตัวถามว่าพอใจไหมกับโอกาสลงเล่นก็พอใจในระดับหนึ่ง แต่สุภโชคก็บอกนะครับจริงๆเนี่ยเขาก็อยากจะมีโอกาสได้ลงสนามให้เยอะกว่านี้เพื่อที่จะได้โชว์ศักยภาพของตัวเองอย่างเต็มที่แต่เวลาที่ได้โอกาสลงไปเล่นมันก็ดีเพราะช่วยทีมมีฟอร์มการเล่นที่ดีขึ้นและทีมชนะก็โอเคแต่เขาเองก็อยากจะลงสนามมากกว่านี้เชื่อว่าจะช่วยทีมได้มากกว่าเดิมแน่นอนนะครับดูจากบทสัมภาษณ์ของน้องเช็คสุภโชคสารชาติเนี่ยแน่นอนเขาอยากลงเล่นมากกว่าเดิมนะครับคือเขามีความกระหายเพิ่มขึ้นเมื่อลงไปแล้วสามารถที่จะแอสซิสต์เล่นกับเพื่อนร่วมทีมได้และการฝึกซ้อมในช่วงที่ผ่านมาจากบทสัมภาษณ์ของพี่ทิสุภโชคก็ทำได้ดีนะครับพอซ้อมดีมันก็อยากจะลงไปโชว์ของในสนามเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติของนักฟุตบอลอาชีพนักฟุตบอลที่จะพัฒนาตัวเองทั่วไปนะครับผมเชื่อว่าสุภโชคจะได้ลงเยอะขึ้นกว่าเดิมแน่นอนและที่สำคัญนะครับบทสัมภาษณ์อันเนี้ยที่สื่อญี่ปุ่นไปถามเนี่ยพอออกไปต่อหน้าแฟนบอลซัปโปโรเนี่ยเขาบอกเลยนะครับว่า ชอบในความคิดของสุภโชคสารชาติอย่างมากและเขาคาดหวังว่ามิชา มิเฮโลเปโตวิชเฮดโค้ชของซัปโปโรเนี่ย จะให้โอกาสเช็คลงเล่นมากกว่าเดิมนะครับเรื่องนี้เนี่ยแฟนบอลซัปโปโรค่อนข้างที่จะอยากเห็นเช็คเยอะมากๆนะทั้ง การฝึกซ้อมที่เขาเห็นเช็คทำได้ดีใช่ไหมพอลงไปเล่นก็ทำได้ดีตอนนี้โอ้โหถ้าคุณไปดูกระแสใน Twitter หรือคอมเมนต์จากแฟนบอลเนี่ยเขาอ้อนวอนเลยมิชาส่งเช็คลงสนามมากกว่า10นาทีสัก 20-30 นาทีสักหน่อยเพราะเขาก็อยากเห็นเหมือนกันถ้าเช็คได้ลงเล่นมากกว่าเดิมเนี่ย จะทำยังไงและจะมีฟอร์มการเล่นที่ดีเหมือนช่วง10นาทีจะสามารถยิงประตูหรือแอสซิสต์เยอะขึ้นหรือเปล่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่แฟนบอลญี่ปุ่นอยากเห็นแฟนบอลชาวไทยอย่างเราก็อยากเห็นเหมือนกันก็ติดตามนะครับผมเชื่อว่าเกมที่ซัปโปโรเจอกับมารินอสสนุกแน่นอนนะครับตัวสุภโชคเองยังพูดเลยว่าจะเป็นเกมที่สนุกมากๆแน่อยากให้ทุกคนติดตามส่วนซัปโปโรก็สู้เต็มที่อยู่แล้วนะครับซึ่งเกมนี้ถ่ายทอดสดเหมือนเดิมนะครับย้ำอีกครั้งเที่ยงตรงหลายคนสอบถามเข้ามาเยอะ Facebook YouTube สยามสปอร์ตซัปโปโรไปเยือนมารินอสผมบอกเลยว่าดุเด็ดเผ็ดมันเดี๋ยวค่อยมา preview กันสำหรับเกมนี้นะครับแต่ก็แน่นอนนะครับพอสุภโชคออกมาพูดแบบนี้ คิดว่าน่าจะไปถึงมิช่าเหมือนกันที่จะได้เห็นสุภโชคลงเล่นมากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าถ้าเขาพูดแบบนี้อยากมีโอกาสลงเล่นเยอะแสดงว่าเขาก็โชว์ผลงานฝึกซ้อมได้ดีและเขาก็มั่นใจตัวเองระดับหนึ่งว่าลงไปจะสามารถสร้างความแตกต่างได้เพิ่มขึ้นช่วยทีมซัปโปโรได้มากขึ้นคราวนี้ติดตามกันนะครับเชื่อว่าในช่วง 7-8 นัดสุดท้ายของฟุตบอลเจลีกในฤดูกาลนี้สุภโชคจะมีส่วนร่วมกับซัปโปโรมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนแฟนบอลชาวไทยให้กำลังใจน้องเช็คสุภโชคสารชาติกันได้นะครับอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของสุภโชคขยับไปพูดถึงเรื่องราวของพี่เจชนาธิปสงกระสินกันหน่อยนะครับมิดฟิลด์ตัวรุกทีมชาติไทยที่ค้าแข้งอยู่กับคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับซึ่งพี่เจก็เป็นอีกหนึ่งคนที่จะกลับมาช่วยทีมชาติไทยลุยศึกฟุตบอลคิงคัพในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับเดี๋ยวพี่เจหลังจบเกมที่เจอกับคาชิวะเรโซก็จะเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยเลยนะครับล่าสุดฟอนตาเล่ประกาศยืนยันนะครับปล่อยตัวพี่เจมาลุยศึกฟุตบอลคิงคัพนะครับพี่เจก็บอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนของทีมชาติไทยเชื่อว่าทีมชาติไทยจะบรรลุเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ส่วนตัวเขาจะใส่กำลังทั้งหมดของเขาไปและคิดว่าเขาจะทำให้ทีมชาติไทยมีผลงานที่ดีนะครับก็ฝากแฟนบอลชาวไทยร่วมกันสนับสนุนทีมชาติไทยให้กำลังใจเขากันด้วยทั้งการลงเล่นฟุตบอลเจลีกและการกลับไปช่วยทีมชาติไทยเขาจะทำให้ดีที่สุดนะครับซึ่งพี่เจชนาธิปเนี่ย แน่นอนนะครับอย่างที่ทราบนะตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับโอกาสลงเล่นแบบเต็มที่กับฟอนตาเล่ในช่วง 4-5 เกมนะครับโดยเฉพาะเกมล่าสุดก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับที่เขาไม่ได้ลงสนามในเกมที่ฟอนตาเล่ต้องการ 3 แต้มแต่โอนิกิเลือกที่จะเน้น play safe เล่นเอาเพียงแค่ 1 แต้มนะครับซึ่งจากการที่พี่เจชนาธิปเนี่ยหายจากการลงเล่นให้กับ คาวาซากิฟรอนตาเล่ในช่วงหลังเนี่ย มันก็เกิดกระแสและประเด็นต่างๆมากมายนะครับแต่เอาจริงๆนะครับข่าวลือเกี่ยวกับการย้ายทีมอะไรต่างๆเนี่ยมันยังไม่มีมูลความเป็นจริงอะไรเลยนะครับ จากทางฝั่งญี่ปุ่นจากสื่อหลักๆหรือผู้สื่อข่าวที่ผมไปถามเข้ามาที่เขาทำข่าวฟุตบอลเจลีกโดยตรงเขามองว่าข่าวที่ชนาธิปย้ายทีมเนี่ยไม่มีมูลความเป็นจริงรวมไปถึงณตอนนี้ทางฟรอนตาเล่เองพี่เจชนาธิปเองเขาก็มุ่งมั่นโฟกัสกับการที่จะลุ้นป้องกันแชมป์เจลีกนะครับเป็นข่าวที่เต้าขึ้นมาเอากระแสประมาณนี้นะอันนี้จากมุมมองผู้สื่อข่าวญี่ปุ่นที่ติดตามฟุตบอลเจลีกนะครับ ซึ่งผมก็เจอพวกเขาบ่อยๆมาที่ไทยบ้างรวมไปถึงตอนที่ผมไปญี่ปุ่นบ้างพี่เจชนาธิปยังคงโฟกัสอยู่กับคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับและตอนนี้สื่อญี่ปุ่นหลายๆสำนักนะที่เป็นสื่อแบบ Official มีเว็บไซต์อย่างเป็นทางการไม่ใช่มีแค่ Twitter พิมพ์ข้อความ 2-3 ข้อความนะเป็นเว็บไซต์เป็น เขาก็ออกมาเขียนบทความน่าสนใจนะครับเขาบอกว่าถึงแม้ว่าชนาธิปจะไม่ได้รับโอกาสลงเล่นจากโทรุโอนิกิในช่วงหลังแต่ชนาธิปเองก็มุ่งมั่นทำตัวให้เต็มที่แล้วก็ฝึกซ้อมหนักมาโดยตลอดการปรับตัวก็ทำได้ดีขึ้นตอนนี้เหลือเพียงแค่โอกาสลงสนามถ้าได้โอกาสลงเล่นชนาธิปจะกลับมามีผลงานที่ดีได้แล้วก็สื่อญี่ปุ่นนะครับอย่างทางฝั่งของฟุตบอลโซนแล้วก็ยังมี Soccer Digest แล้วก็อีกหลายๆสำนักเขามองว่าตอนนี้ชนาธิปเริ่มชินกับฟุตบอลของคาวาซากิฟรอนทาเล่ที่เน้นการใช้เท้าแม้ว่าจะยังทำประตูไม่ได้ในซีซั่นนี้และโอกาสลงเล่นในช่วงหลังจะน้อยลงไปแต่คาดว่าเขาจะมีบทบาทอย่างมากในช่วงโค้งสุดท้ายและชนาธิปยังมีอนาคตกับคาวาซากิฟรอนตาเล่แน่นอนเป็นเพียงแค่ปีแรกที่ยากลำบากของชนาธิปแต่ถ้าผ่านช่วงนี้และกลับมาลงเล่นได้เขาจะมีอนาคตที่ช่วยฟรอนตาเล่ได้มากกว่าเดิมแน่ๆนะครับอันนี้เป็นจากทางฝั่งญี่ปุ่นที่เขาออกมาวิเคราะห์นะเขาก็เชื่อมั่นว่าชนาธิปกับฟรอนตาเล่ยังไปกันได้นะถึงแม้ว่าช่วงหลังจะยังไม่ค่อยได้ลงเล่นเท่าไหร่ก็รอดูนะครับว่าสื่อญี่ปุ่นออกมาพูดแบบนี้แล้วและหลังจากนี้จะเป็นยังไงแต่ผมก็ยืนยันว่าพี่เจเขายังโฟกัสอยู่กับฟรอนตาเล่เต็มที่ยังคงซ้อมหนักเหมือนเดิมเพียงแค่ว่ารอโอกาสจากโทรุโอนิกิเท่านั้นก็รอติดตามนัดต่อไปฟรอนตาเล่จะบุกไปเยือนคาชิวะเรโซจะแข่งขันในวันเสาร์ที่ 17 กันยายนเวลา 5 โมงเย็นนะครับถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook และ YouTube สยามสปอร์ตเกมนี้ถึงแม้ว่าโอกาสฟรอนตาเล่จะลุ้นแชมป์เจลีกยากแล้วแต่มันก็ยังมีโอกาสก็ต้องบุกไปชนะคาชิวะเรโซให้ได้นะครับและเกมนี้เหมือนว่าโทรุโอนิกิจะมีการ rotation นักเตะตัวจริงเหมือนกันเพราะนักเตะตัวจริงเริ่มมีอาการล้าก็ลุ้นพี่เจชนาธิปแล้วกันว่าจะคืนสนามหรือไม่นะครับขณะที่โทรุโอนิกิเขาบอกว่าหลังจบเกมได้มีการพูดคุยนักเตะว่าแมตช์เจอเรโซสำคัญมากดังนั้นทุกคนต้อง มุ่งมั่นเต็มที่คนที่ได้รับโอกาสก็ต้องลงไปใส่เต็มที่เพื่อเก็บ3แต้มมาฝากแฟนบอลให้ได้นะครับเพื่อไปถึงเป้าหมายในการที่จะเป็นแชมป์เจลีกโอนิกิเขาก็ยังหวังที่จะพาทีมป้องกันแชมป์อยู่นะดูจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดก็ดูกันว่าฟอนตาเล่จะทำได้หรือเปล่านะครับให้กำลังใจพี่เจชนาธิปกันย้ำอีกครั้งเขายังคงมุ่งมั่นและโฟกัสเต็มที่กับฟอนตาเล่แน่นอนยังไงก็รอติดตามและกันเรื่องราวของฟุตบอลเจลีกสัปดาห์นี้มีถ่ายทอดสดแบบจัดเต็มนะครับทาง Facebook แล้วก็ YouTube ของสยามสปอร์ตดูโปรแกรมกันหน่อยโปรแกรมวันเสาร์เนี่ยถ่ายทอดสดก็จะมีซางอันโทสุเจอคาชิมะนะครับ5โมงเย็นคาชิวะเรโซเจอฟอนตาเล่5โมงเย็นนาโกย่าแกรมปัสเจอซานเฟเซ่ฮิโรชิมา5โมงเย็นนะครับ คู่ซางอันกับคาชิมะเนี่ยแข่งวันศุกร์นะ16กันยาเรโซฟอนตาเล่นาโกย่าฮิโรชิมา17กันยาแล้วก็18กันยายนเนี่ยโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเจอซัปโปโรนะครับทั้งหมดเนี่ยถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook แล้วก็ YouTube ของสยามสปอร์ตติดตามกันได้ช่วงท้ายของคลิปนี้นะครับฝากขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาทางด้านสายตานะครับอาหารเสริมดีสตาร์ช่วยได้ใครที่มีอาการตาพร่ามัวเป็นต้อลมต้อกระจกแล้วก็มีในส่วนของจอภาพประสาทตาเสื่อมนะครับ รวมไปถึงคนที่ทำงานอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆรวมถึง นอนดึกดูฟุตบอลดึกๆเนี่ยตาอาจจะล้าได้นะครับอาหารเสริมดีสตาร์ช่วยได้นะครับสามารถรับประทานได้ทุกวันวันละ2แคปซูลก่อนนอนนะครับโปรโมชั่นตลอดเดือนกันยายนนะครับซื้อ1กล่อง600บาทซื้อ2กล่องราคา 1,200 บาทแถมฟรี1กล่องโปรโมชั่นพิเศษนะครับซื้อ4กล่องในราคา 2,400 บาทแถมฟรีดีสตาร์2กล่องและแถมฟรีอาหารเสริมเคลุกดีสำหรับสุภาพบุรุษฟรี1กระปุกบรรจุ25แคปซูลมูลค่า650บาทฟรีไปเลยนะครับสั่งซื้อได้ที่ call center เพชรอดิศรนะครับเบอร์โทร 0894181818 หรือทาง LINE @pas18 นะครับขณะที่ใครที่ชอบทานของที่มีประโยชน์และอร่อยเนี่ยตอบโจทย์มากกับชีวิตผมช่วงนี้ก็คือผลิตภัณฑ์จากเกรเน่นะครับโดยเฉพาะเกรเน่กาโนล่าบาพัทที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้นประโยชน์มากขึ้นมีโปรตีนเพิ่ม5กรัมมีเพียงแค่70แคลเท่านั้นมี2รสชาติให้เลือกเลยนะครับรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพจัดเต็มทั้งประโยชน์และ choc chip เต็มๆรส cookie and cream รสนี้บอกเลยหอมอร่อย white choc สุดโดนในราคาเพียงแค่12บาทต้องรีบไปหาซื้อกินแล้วที่ 7-Eleven ทุกสาขานะครับนอกจากนี้พิเศษสุดๆยังมีของพรีเมียมคอลเลกชันใหม่เป็นหมอนรองคอพี่ก้องและแก้วน้องสุด cute รับฟรีไปเลยนะครับเพียงซื้อสินค้าเกรนเน่ครบ300บาทสามารถรวมใบเสร็จ 7-Eleven ออนไลน์และ 7 Delivery มาแลกได้ทางเพจเกรนเน่อย่าลืมติดตามนะครับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ